ดำเข้าไปหน้านั่น ดำลงไป
ลุงแม่งบอกเพียงกันนะคะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ลุงใส่สองโลลุงก็ต้องหนึ่งเหรอ
ก็
เออ
กางเกงคนใหญ่เนาะ
สองสามโล
กางเกงคนใหญ่แล้ว
เออสองสามโล
อยากก็สร้างมันเดี๋ยวก้าเราจะเหลือ เดี๋ยวจะได้ถอนทิ้งอีกนะ
บ่ได้เรือบ่ได้เรือกะนี่
ใส่เยอะๆ
ไปจองให้อยู่ ตัดก้าพักหน่อยครับตัวนี้นะ ลาจริงนี่
กะ
เห็นอะไรมาจากหมดเป็นตีมันเตะอะไรบอ
เจ๊จะกว่าเบิร์กาจะมุ่นว่าเป็นบุตรนะ เจ๊ก็ได้
แดดเบิร์ด สายแดดมันแล้วผักแล้วเดี๋ยวนี้
เจ๊ห้ามันเป็นเจ๊
สายแดดมันแล้วผักแล้ว มาคงตะกร้ากับมันดำมันเลยบอก
อืม
อีดำมาแล้วมันใส่ดำ
อ๋อ
เอองานมันตัดตู้บานเปล่า
นี่ไง
นี่จะบ่ นี่คือบนตัดกา
พ่ออีเมกัน อยากให้ลูกจัดส่งนะ พ่ออีเมก็สงสารลูกบ้านสีเขียวก็พอแล้ว สองสามโลกมันหนึ่ง ลุงนี่ขนาดที่ยังลุง เอวเริ่มตรงแล้วบอก
เออ เอวหนูโคตรแล้วค่ะ รักการู้
ยังวะ เหยียบยัง โอ้เหยียบขวดน้ำ
โอ้พูดอะไรด้วย เราตกใจเลย
เหยียบแล้วมันดีดขึ้นไง
อืม หมดจากลายาว
เออ เยี่ยมันคือเรื่องขึ้นมาได้เลยนี่
เนี่ย
เอาไปแล้วเลยเลย
เอาถูกแน่
อย่าวางห่างเลยลุง เฮ้ยเยี่ยอย่าวางห่างเลย
ไปตามสายอื่นแล้วนี่ผมมาตามแนวเขาแล้วนี่
เออ บอกห้องลุงเทนนะพอดีแล้วบัดนี้
เอ้ยดำเพื่อน <coughs> เพื่อนง่วนเด้อยัย เดี๋ยวจะไปซื้อเอามาใหม่
อีร้อยกว่าท่านพ่อวะรถไถเข้ามาทางไหนเนี่ย
นี่คือเรื่องเมื่อกันนะ
มันเอาพ่อก้อนหนึ่งร้อย มันต้องรอบังหลาดนะ พอก่อนไม่ได้
เมื่อก่อนก็ลงไปล้างวางค่ะ
เออลงไปดำ เอาครึ่งหนึ่งก่อน ครับ ข้างหลังมันนู่นก่อนว่าตรงนี้ให้ทานสะออกก่อน สะออกก่อนบอก
นี่มันยังกลิ่นมาหลายเลยเนี่ยปวดบ่ได้มันกรอบตัวมันแค่
เอาสะออกนู้นอ่ะ
แบบนี้
ครับ
แอบมานี่
ครับ
เออแถวแถวตีนพี่น้องยังดำได้อยู่ครับมันหอดตีนพี่น้องกับยาเด้อ
ได้ไหม อ่านี่พอนี่
พอขึ้นมานี่ได้เลย
ครับ ดีนะพี่น้อง
รถออกก่อนรถออกไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ชำแหละเป็นชิ้นๆนะยกนะ
รอรถไฟ
รอรถไฟก่อนพี่โน่ไม่จะรอรถไฟอยู่พี่โน่
<coughs> จะออกทางไหน จะออกไปเห็นยัง
เขาห่ม
ดำนะ
เออมันฮือไปแล้วนำทางลุมมือนะโลกะ
เออกับต้นออก
เออออกแล้วเลย
บอกเขาเอาออกนะไปลกตัวนั้นเอาออกผูก ดำไปโลดลกมา
เอาออกเท่าไหร่
ลกห้อยรถไถเด้ข่างก้านทางลุ่มมานะ ลกไปผูกเอาไปลกออกผูกให้ออกพูด
โน่ โน่ หาเงินมาแต่ง
ไม่ฟังเงี้ยหมด
<laughs>
แต่งรถแล้วเหรอ เนี่ยแต่งเลย ฮะแต่งรถแต่งเมีย
เอาให้เท่ เป็นลูกแอม
อ้วนบอกอ้วนไม่แต่งเนี่ย อยากได้เมียแล้วนะ แต่งเมียแล้วนะ ตัวโน่นะตัวโน่
โอ้ยข้าวแต่ง
อืม
ตัวโน่ต้องเดินขึ้นไปท้องเอาเด้อ
กล้างามเลยเนาะกล้างามดูโทรศัพท์งามวะ
กูฮานมาผูกผมลูกผมมันโอนอยู่นะ
พี่น้องป้องปาย
แต่หน้าจอเนี่ย
จะมาหรือไม่มาจ๊ะ เนาะ
แต่หน้าจอมันเนี่ย
ตอนนี้ก็ เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ก่อนพี่น้องเว้ย เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ ที่คอยอุดหนุนร้านสีเขียวเนาะ มาตลอดพี่น้อยทั้งไต้หวันเฮา
ที่เขาขอให้เจริญเจริญ
ขอให้เจริญการงานรุ่งเรืองเนาะ
ไอ้ที่มาซื้อของอ่านอยู่ห้างสีเขียวขอให้เจริญ แล้วแล้วเขาเจ้าจากเจริญนะ เนี่ยเขาเจ้ามาซื้อของห้างสีเขียวของแล้ว นำในอันด้านทีเด้อเยื่อทั้งนั้นนะ ก็คือว่าอะไรที่เราตะนางมาอาร์ตไว้เบิ่แหละ แต่มันแย้มได้ นั่นตั้งแต่แบ้ขึ้นไปหาควาย
ไปเสียงควาย ไปเสียงควายอีกนะ
มันจักพ่ออีกนี่เนาะ
ไปเสียงควายกับช้าค่ะ
ถึงเขาเจ้า
ไปเสียงช้างกับช้าได้ดูเช้า อืม
แล้ว
เออ
นับแต่เป็ดแต่ไก่
แต่หมูแต่กา ไก่หกห้ากล้าไก่
คันมาซ้ำมื้อแลงเนี่ยแม่น โอเคนะฝนน่ะ
ได้อยู่ดอก
พอมานี่นี่พอ
แค่มันบ่สู่ตกดอก
ได้เวลาขึ้นเอาเอาเอาหมูกินหน่ากินน้ำอีกแล้วโว้ย
อากาศร้อนมันหากัน แสงแดด
แม่น
เย็นบ่
เที่ยงแล้วได้เวลาอาหารหมูเด้
ได้เวลาอีกแล้ว ก่อนจะได้เวลาก็เอ้ยด่าให้มันแล้วให้ในมือซะ
นี่ให้มาแล้วให้เลย
อ่า
อ้าวพี่น้องเลย
กระเทินนะเนาะ
ว่าว่าสิซื้อนี้ปลากับบริสิ้นแล้วเลย เออ เดี๋ยวก่อนเนาะ
มาแรกพระบรมาอีก มาแรกว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอีก
แต่พูด
อีเอ้ยมึงอยู่แจมึงอย่าเอิญมาใส่มัน
จำแล้วนะอย่าเอื้อยมันกล้าไปก็ได้ จำจำนะมันกล้า ดำเลย วันนี้มีแต่มากล้าเอาดอกท้องเรียก
ต้องล้มล้มไปทางไหนบัดนี้ล้มนะ
ต่อ จำเองก็ได้วะ มันมัดก้าเขาก็ดำหมุนมัดก้าไป แล้วไปจำมา เอาแล้วลูกเด้อโน่เด้อจะขึ้นเด้อ ร้องให้ แล้ว แล้วร้องให้มีงานพิเศษ
ว่านี่เป็นกลมเลยมันจะ
มากมาก
อีโน่อย่าใส่ต้นเดียวจีดอ
ลงมาได้
งานพิเศษมีเหตุไป เออมีงานพิเศษ ไป
โอ้โหคักขนาดให้ไอ้เด้ว่าเพื่อนว่า
ไปบาทเดียวรวยเลยเงิน
กล้านี่
ข้าไปปล้นธนาคารเลย
เคยสองแม่ลูก
แล้วคักแล้วให้ คักคักเลย
ตอนยังมาท่านบ้าผู้ชายปะตาย ตอนนี้ผู้ชายบ้าแล้วบ่แม่นบ้าผู้ชายนะ ลืมเก็บใบลังสือ แม่นกู ถ้าเราไปผู้เดียวมาหาอ้วน มึงมาจากชวนอ้วนบ้านคนอื่น
ข้าโน่กิน
เออฟาร์มโตโน่เจอคนนะ
ขอเงินเจ้าไปซื้อใหญ่พร้อมพัน
เออเป็นเด็กดีอยู่รู้มีสาวเลยเปิดที่พระเจ้า สาวเลย อืมมีร้านสาวอยู่
มินนี่มินนี่มาเอาโทรศัพท์ประเทนไปชาร์จแบตให้แหน่
ตัว
ไปกูเนาะ
แซวเลยตัวเลย
โน่
เมียสาวอยู่
ไปเนาะยังยัง
ถูกกับแม่เนาะ
โน่ ไปโน่เนาะ
นู่นเสียผู้เสียคนเขาอ้วนนี่แหละ
อ่า อ้วนไปแล้ว
ครับ
อ้วนไปแล้ว
เก้าให้ พระเจ้าพ่ออยู่บ่ตาเบิง
มีแต่ไปว่าว่ากล้าสิพ่อสิเลือหน้าบ่
ข้าพ่อจ้อยก็จ้อย
ไปไหมมินนี่ ค่ะ พนักงานตัดนะว่าเจ้าห้างกะว่า อืม เลขสองให้เด้อพี่น้องจ้าเนาะ
ถ่ายสิบเก้านาทีเด้อ
พี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มเด้อประมาณยี่สิบนาทีคลิปนี้กะ
อืม
ชมกันยาว
เบิ่งยาวๆเนาะ
ผมยังให้เบิ่ง
บรรยากาศบ่มีหยังให้เบิ่งบ่มีไผสิบ่มีไผเบิ่งก็แม่นลงหน้าที่ของเราพี่น้องเอ้ย อืม แล้วอีกสองให้ยังขึ้นกินข้าวบ่
ดำแล้วเมื่อกูเลยจังขืน
แล้วเบิดนี่
โอ้ยสาธุอ้วนเอ้
อ่าค่อยอ้วนอ้วนแน่นอนเว้ย
ย
บ่แล้วมันต้องขึ้นไปขึ้นแขนคอเนาะ
ๆนอนจริงนะอ้วนนะ
อ้วนแน่นอนนะ
สิบ่ได้แน่นอนได้เที่ยวย่านจะมาหากะติก
แสดงว่าได้พลังเยอะ
อืม
อืมมันควรจะกระติกสองสามรอบแล้วเนี่ยอ้วนอ่ะ
ใสแล้ว โอ้โหหมดแล้วมั้งเนี่ย
ตกเม็ดลายอยู่สิผ้าดำเบิดมือ
น่าต้องทุบหนักด้วยอ้วน
โอ้
เหยียดเด้ ยิงขี้หมูใหญ่เลย
อืม
ให้ขึ้นแล้วยังไม่เสียไว้
เดี๋ยวบอกไม่กลัวนะเพราะว่าเข้าห้องน้ำดุเหมือนกัน
งานมีขี้บ่อย
เข้าห้องน้ำดุเหมือนกันนะอ้วน
พอเขาบ่ได้ดำนำดิ
ไปเอากามาอ้วนไปเอากามาสี่ห้ามัดนะ
มีแต่สิ่งของน้ำ
ไปไปนู่นไงไป
แล้วข่าวข้าวน้ำซิ้นแล้ว ห้าหกมัดก็มาโลด พอเน้นใส่ลายดำที เห็นหน้าหน่อยพี่น้องก็ต้องดำทีไปก่อนเพราะสิว่า ดำทีได้กลางดำห่างในห่วงคู่มือนี่บ่แม่นนะจ้ากระสั้นก็จะเห็นหน้าหวานเอาติค่ะ เนาะ เออไปว่านั่นๆ
มึงเห็นบ่หน้ากูน่ะหยอดฮอดบ่
ยอด
บ่เป็นรถแถวหยอดคือแบะลงลงลืมลืม
มื้อหน้ายังเงิงต้องการคนงานสาวคนวันละสองร้อยห้าสิบ
ลงได้นะ มีหน้าบ่
มีแต่ว่าเขาจะสิจ้างเขาจะจ้างโลกามาเนี่ย
หนึ่งสองอาทิตย์
พอได้ต้องการมาดำนามื้ออื่นมาเด้อหับบ่อั้น
เอาคุณพี่บ่สั่งของอีกบ่จ้า
มีน้ำมีน้ำโคกจะกินน้ำเคี้ยวน้อง
พี่ นะ
คนงานน่ะกันนะ
บริษัทมันยังบ่ทันผลิตมา
ก็เลยอันเดี๋ยวน้องสิหาใหายอยู่ว่ะ เพิ่นจะดำนะ
ถ้าอยากกินน้ำนั่นน้ำนี่
คนงานน่ะก็อย่าโพดเราว่ามี
เปิดน้ำกอกมาให้มันกินคุณพี่
ฝึกงานเนาะ
คนงานนะคะเราอ่ะมีน้ำโคกไปจะกินน้ำสมเรา น้ำเคี้ยวอีก
อ๋อบางทีคนแก่เขากินในนั้นไม่ได้หรอกินน้ำโค้กไม่ได้กรดมันเยอะ
บอกเข้าไปว่าบริษัทมัน
เขาชอบน้ำหวาน
หนูน่ะ
ไม่เหมือนส่ง
พี่เอ้ยว่าแต่เลี้ยงมาหนูบ่เคยปฏิเสธดอก อืม
มันเบิร์ดมันเบิร์ด
อะไรก็ได้บ่
สิงัวเฒ่างัวแก่เป็ดเฒ่าเป็ดแก่กินได้เบิดว่าแต่เลี้ยงมาเนาะ
บ่ยังไม่ตะคน
พี่ฝากเลี้ยงซ้ำเคยมาลังสีเขียวอีกเด้อ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้ากันด้วยครับเด้อ
อัน ทีมงานเคยสีเขียวน่ะอ่าบ่กินหลายดอก
ครับผม
สักแก๊สสองแก๊สนี่แหละ เพื่อนำนาแล้วก็สิบ่น่ะบ่เนาะ
ผมมีแห้งนำหน้า
เขาบ่ได้กินหลายได้พี่เขากินมื้อละกระป๋องยามมื้อแลง
เมื่อคืนนี่บ่อยากเบิดหัวปองเมา
อืม
โอ้ยว่ะ
คันเป็นอยู่ไทยนี่ห่วยเป็นลังก็บ่พอเด้อเจ้า
ยอมกินคุณพี่เอ้ยยันมันเมิด
ยอมกินผู้ละกระป๋องในแบบว่า ขึ้นแต่ดำนาตอนเย็นเด้พี่น้องก็จีบเด้ พอกินข้าวแซ่บเพิ่นว่า
ไหลเลือดไหลลม
ไหลเลือดไหลลมพอน้องเทนเนาะ อยู่สุรินทร์น่าก็กินกระป๋องเดียวพอน้องเทนกันนะ เลิกงานมาแล้วก็อาบน้ำเป๊กแล้วก็กินข้าว
โอ้กูปวดเหนียวใช่ปะ
มึงก็เปิดมาใส่กล้องพ่อมึงเฮ้ย
อ้วนเด้อ
แม่ตังหลีขี่ตังเศร้า
เอ้ย หาดีนะอ้วนเนี่ย
กินหลาย
อะไรแต่ว่าอะไรแต่ว่าแต่บักอันนั้นหัวดี มันก็พอๆกันนั่นแหละ
ไปเขาบอกไม่ว่าดีหรอกว่า
มัน
เห็นบ่พี่น้องเอ้ยแบบว่าผ้าก้าเขียวก้างามนอนดำใส่มันก็สิงามเลยพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ
เออตกปลาอ้วนได้เหรอ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็คือว่าโอเคแล้วนี่
แน่นอนเว้ย เดี๋ยวอื่นเลยเนี่ย
เขียวอุ่นแล้วนะ
มั่งนะนะเลย
อืม เพื่อพอน้องเทศเมื่อก็มากหนาหน้าพอดี
มาดำนา งามไว้คือยังเลยเลยนะ
ตาย ได้ผ้าจริงๆไปดำนา
เจดำน่ะเลี้ยงงัวน่ะระวังเด้อไปหาปล่อยแต่กินข้าวกูเลยเด้อกลัวน้อยนะ
ไอ้หนาวมึงเอ้ย ทำนาแต่ละปีไว้ให้วัวอีดามกิน
ดีแต่มันออกมันออกใหม่แล้ว
ตากัน คง
ครับ แล้ววัวน้อยใครเราไปกินนะ
อืม มันก็สิมีงัวไผล่ะมันไปเลี้ยงคู่มือนะเพราะว่าที่งัวเจ้าของที่เราปาดโถเบะไผคือกระโดดแท้นะ
แม่เจหนูอะ
แบะเจหนูอะพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้าก็มีแบะห้าสามโต
ผู้
แต่แบะห้าเป็นแบะเธอกันแล้วแบะเธอ
แบะเป็นสาว แบะแล้วนะคลอดลูกเทื่อละสามนะพี่ไอบี้นะ
แล้วสามผม
แบะซ้อนนะมันเอาปะ
พี่น้องป่องป่ายเหลืออีกสองไห่สุดท้ายนะจ๊ะหน้าโนนเฮากันเนาะ บ่แม่นว่าเหลือไห่สองสุดท้ายพี่น้องก้าก็ยังมีอีก ตอนหน้าเที่ยงอีกสิบไห่โอ้ย ทีมงานเฮาไหวไหมเนี่ย บ่ว่าก็ต้องไหวแล้วบ่มีเงินจ้างเขา
ไว้ก็ต้องไว้นะจ๊ะ
สี่คนกับพันหนึ่งพี่น้องก็ถ้าสมมุติเขามีพันหนึ่งเขาไว้ซื้อ อ่าเอ็มร้อยบำรุงเฮาบ่ได้บ่เนาะ
มีพอดำอยู่แล้วหลายคนเจ้ามัดข่อยมัด
ทีมงานลำนาบ้านเฮาเนี่ยมีไผสงสารเลยเนาะ
กล้าไหมเอา มัดไหม
<laughs> ปล่อยเม่น
เอ๊ะ
ทีมงานเคยบ้านสีเขียวเนี่ยมีไผสงสารเลยเนาะ
บ่มีเลย
ยกเว้นอันอันพี่น้อยเนาะ แต่ก็คุณพ่อคุณแม่เพิ่น
ครับ
พี่สาวทางสกลนคร ที่เหลือกับจักไปเขาทางในเบิดก็เจ้าอัน น้ำท่วมกรุงเทพบ่จักแหล้ว
เขาสินเขาทำหมดมั้ง
ก็สิ
จำศีล
เขาทำแต่กิน
จำศีล
นี้บอกหมดเหมือนกันเหรอ
ที่ว่าไปกับบัวไว้แล้วสันหาเช้ากินค่ำ
ข้อยก็บ่ไหว หาเช้ากินเช้า
หาเช้ากินเช้านะ
ฉันไม่เชื่อฉันเห็นเธอฝากไปตรงโน้นอยู่
จะเคยหาเช้ากินค่ำหาเช้ากินเช้า
อืม
หมดวะ
หมด
ป้าดทุมืดมาเลยพี่น้องเอ้ยมือเฮาบ่ได้จูบน้ำดอกพี่น้อง
สาธุ
มันคือมืด มืดมาหาด้านเด้อนี่
มาเลยมาเลย
รอบแล้วเหรอ สี่รอบแล้วใช่ไหม
ครับ
พี่น้องปองปายเก็บภาพบรรยากาศมาเพียงส่ำนี้เด้อจ้ะ
ทำไปว่านี่ จักชั่วโมงหนึ่งพอ
เดี๋ยวมันรอให้โลก
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ้านหลังสีเขียวลูกหลานเนาะ
พอดวงอาทิตย์ไปอีก ซีกโลกหนึ่งมันก็จะตก
อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเด้อ
ประมาณนั้นแหละ
มาแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี